วันนี้ยังไม่มีการให้คะแนน
ยังนะคะให้คะแนนในใจเท่านั้นนะคะ
ไม่มีการให้คะแนนครับ อันนี้เป็นนะครับท่านที่สองครับขอเสียงปรบมือครับต้อนรับครับผู้ประกวด นะครับสำหรับธิดาข้าวเหนียวเขาวง ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับผู้นะครับเข้าประกวดธิดาข้าวเหนียวเขาวงท่านที่3ครับ โอ้ลุ้นระทึกนะท่านผู้ชมเนี่ยแทบไม่หายใจขนาดเดินโชว์นะ ท่านผอ.อุไรพร ขนาดโชว์นะนี่ โอ้โหนี่แหละครับ ความยิ่งใหญ่อลังการ เทศกาลข้าวเหนียวเขาวงปีนี้เป็นปีแรก ครับขอเสียงประเมินต้อนรับนะครับสำหรับธิดาข้าวเหนียวเขาวงท่านต่อไปครับ วันนี้เป็นวัน ถือว่าเป็นการนำเสนอ สำหรับ เสื้อนะครับที่จะวิ่งตามรอยเท้าพ่อ ข้าวเหนียวเขาวงนะครับ อย่างพอเพียงวันที่ 17เสื้อที่ ธิดาใส่ตัวละเท่าไหร่ท่านปลัดยิบ
250 บาทเท่านั้นนะคะ
250 บาทเท่านั้น
ก็ คอปกก็ยังมีนะคะคุณครูคุณรัตน์
คอปกก็ยังมีนะครับ
คอปกนี้350 บาทค่ะ
เท่านั้นค ขอเสียงปรบมือครับผู้แสดง แบบเดินนะครับธิดา ข้าวเหนียวเขาวง
สวยงามนะคะ เลือกไม่ถูกเลยนะคะ สวยทุกคนนะคะ และก็หลังจากที่น้องๆได้ซักซ้อมเดินแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะให้น้องๆเข้าไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ แล้วก็จะเป็นการซักซ้อมของนางรำนะคะ ขอให้นางรำทั้ง 250 ชีวิตนะคะ ได้เตรียมความพร้อมด้วยนะคะ จะซักซ้อมก่อนที่ท่านประธานจะเดินทางมาถึงนะคะ วันนี้เป็นการ ถือซะว่าเป็นการโชว์ตัวนะคะ
โชว์ตัวครับ
โชว์ตัวนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับสำหรับธิดาข้าวเหนียวเขาวงท่านต่อไป ตอนนี้อุบไว้ก่อนยังไม่บอกว่าเป็นใครมาจากไหน
ใช่ค่ะ
ให้ท่านหมายตาไว้ มีเสียงกรีดกราดออกมาแล้ว
วันพรุ่งนี้นะคะ 16 ธันวาคม 2566 นะคะ
คุณพี่มีนาเป็นยังไง ยิ้มไม่หุบลูกหลานบ่ <laughs> นี่มีในใจของท่าน โอ้วันพรุ่งนี้ผมว่าที่ตรงนี้คงจะไม่มีที่ยืนแล้วท่าน
ใช่ค่ะนะกำลังใจล้นหลามนะคะ
คงจะเนืองแน่น ครับ
น่าจะเต็มสนามหน้าที่ว่าการอำเภอนะคะอาจารย์จิรรัตน์
โอ้โห
ถือว่ามาให้กำลังใจลูกๆหลานๆนะคะ เป็นกิจกรรมหนึ่งในงานบุญกุลานและงานเทศกาลข้าวเหนียวเขาวงนะคะ
ครับผม ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับผู้ แสดงแบบครับ ท่านต่อไปครับ โอ้โห มีการ เรียกคะแนนครับวันนี้นี่ ท่านที่จะร่วมกิจกรรมนะครับวิ่งตามรอยเท้าพ่อที่เขาวง นะครับก็สามารถ ร่วมกิจกรรม ได้นะครับ ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับสำหรับธิดาข้าวเหนียวเขาวงท่านต่อไปครับ โอ้โห ปีนี้ปีแรกนะท่านประหลัดยิมนะ
ค่ะเป็นปีแรกนะคะ
โอ้โห
ซึ่งถื อว่าเป็นความร่วมมือนะคะจากทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนชาวอำเภอเขาวงนะคะที่มีส่วนร่วม วันแรกนะคะเราก็มีกิจกรรมภาคเช้านะคะคุณครูในเรื่องของการเสวนาแนวทางการพัฒนาข้าวเหนียวเขาวงนะคะซึ่งก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในองค์ความรู้ที่จะพัฒนาข้าวเหนียวเขาวงของเรานะคะให้มีชื่อเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับ ครับหลังจากมีการเสวนาเสร็จปุ๊บ ข้าวเหนียวเขาวงขายหมดเกลี้ยงวันนี้
หมดเกลี้ยงค่ะ
<laughs> หมดแล้วท่านที่จะซื้อก็คงสั่งจองไปนะครับในวันพรุ่งนี้ครับ
นะคะ ใช่เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาใหม่ค่ะไปถามโอท็อปแล้วนะคะมีเติมเรื่อยๆนะคะใครมางานข้าวเหนียวเขาวงได้ข้าวเหนียวเขาวงกลับบ้านนะคะคุณครู
เอามาใหม่เนาะ ใครไม่มีข้าวเหนียวเขาวงกลับบ้านถือว่าว้าวุ่นแล้วคุยกับใครไม่รู้ครับ
มาไม่ถึงนะ
โอ้โห ท่านคุณครูดรุณีบรรณรสนี่เอามือจับคางแล้วกำลังเครียดแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ ท่านที่กำลังคิดว่าจะหิวข้าวเห็นนางแบบของเรานี่มีความสุข อิ่มอกอิ่มใจ โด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  ยิ้มไม่หุบ ขอบคุณท่านปลัดอาวุโส ท่านวิรศักดิ์อุ่นสมยาง ถือว่าเป็นปลัดนักพัฒนา มีแนวความคิด นะครับ วันนี้ท่านนายอำเภอโกศล นะครับท่าน มาต้อนรับพี่น้องตั้งแต่เช้า
200 ชีวิต
ครับ
เตรียมความพร้อมนะคะที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะซักซ้อมอีกสักประมาณ 1-2 รอบนะคะ
ครับขอเสียงประเมินต้อนรับนะครับธิดา ข้าวเหนียวเขาวงท่านต่อไปครับ ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับธิด ดาข้าวเหนียวเขาวงคนสุดท้าย คนที่ 11นะครับ ส่วนข้อมูลต่างๆชื่ออะไร ยังไงอุบไว้ก่อนนะปลัดจิ๊บนะ ให้ท่านได้ไปสงสัย ไปเก็บข้อมูล
ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ธิดาข้าวเหนียวเขาวงค่ะ